One, two, three, four.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Weekly Invest ประจำวันจันทร์ที่ 28 สิงหาคม 2566 ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ เราแนะนำทยอยสะสม 3 กองทุนด้วยกันนะคะ จะมี ASP India ASP T12 แล้วก็ ASP NGF ค่ะสำหรับ ASP India นะคะ เรามองค่ะว่าอินเดียเนี่ยโอกาสการเติบโตของเศรษฐกิจเขาภายในปี 2030 เนี่ยที่ถ้าโตได้ระดับประมาณนี้เนี่ยก็น่าจะทำให้อินเดียเนี่ยขึ้นมาเป็นเบอร์ 3 ของโลกได้ภายในปี 2030 นะคะ แล้วก็ ASP T12 เนี่ยจะเป็นการลงทุนในหุ้นไทย ซึ่งก็จะเลือกเฟ้น 12 บริษัทนะคะที่ดีที่สุดในตลาดอุตสาหกรรมนะคะก็ Fund Manager ก็มีการคัดเลือกอย่างเข้มข้นนะคะ แล้วก็มองนะคะว่าการจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จเนี่ยก็จะทำให้หุ้นไทยไปต่อได้นะคะ ส่วน ASP NGF ค่ะก็เป็นเบอร์ 1 เทียบ peers นะคะ ซึ่งทางเราเนี่ยมองว่าทาง BOJ นะคะยังคงใช้นโยบายทางการเงินแบบผ่อนคลายไปอีกระยะหนึ่งนะคะ นอกจากนี้เนี่ยการท่องเที่ยวของทางญี่ปุ่นเองเนี่ยก็กลับมาต่อเนื่องด้วยค่ะ จากการที่ค่าเงินเยนเนี่ยอ่อนค่านะคะ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนในเรื่องของการท่องเที่ยวของญี่ปุ่นได้ค่ะ แล้วก็ทางญี่ปุ่นเองเนี่ยก็มีเรื่องค่าแรงนะคะที่สูงสุดในรอบ 30 ปีค่ะ เราก็มองว่าตรงนี้เนี่ย consumption ในฝั่งญี่ปุ่นก็น่าจะกลับมาได้ดีค่ะ ตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะก็ผันผวนระหว่างสัปดาห์ค่ะท่ามกลางนะคะการรอคอยการประชุม Jackson Hole นะคะระหว่างวันที่ 24-26 สิงหาคมค่ะ เรามาเริ่มกันที่ภาวะตลาดหุ้นสหรัฐกันก่อนนะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐค่ะ อย่างตัว S&P 500 นะคะ ก็บวกขึ้นมา 0.8% ค่ะ ส่วนตัว NASDAQ เนี่ยบวกได้ดีถึง 2.3% นะคะ โดย เจโรม พาเวล speech นะคะ ที่ Jackson Hole เนี่ยโทนก็ยังคง hawkish อยู่นะคะว่า คือเขามองว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยยังเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งนะคะ แล้วก็เป็นหน้าที่ของเฟดค่ะ ที่จะต้องดึงเงินเฟ้อลงมาให้เหลือ 2% นะคะ แล้วก็การใช้นโยบาย tighten เนี่ยยังมีนัยสำคัญต่อเนื่องเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็เลยทำให้ เงินเฟ้อเนี่ยลงมาจากจุด peak นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเงินเฟ้อของทางสหรัฐเนี่ยก็ยังคงอยู่ในระดับสูง แล้วก็ยังคงสูงกว่า target เขานะคะ ซึ่งเฟดเองเนี่ยก็เตรียมการค่ะที่จะเริ่มเพิ่ม rate เพิ่มเติมนะคะ หากเห็นสมควรค่ะ ซึ่งนอกจากนี้ค่ะก็จะมี PMI ของสหรัฐในเดือนกรกฎาคมนะคะที่ออกมาอยู่ที่ 50.4 ซึ่งก็เป็นเลเวลที่ต่ำที่สุดในรอบ 6 เดือนค่ะ นอกจากนี้เนี่ยตัวเลขคำสั่งซื้อใหม่ก็หดตัวในรอบ 6 เดือนด้วยค่ะ ส่วนฝั่งยุโรปนะคะ MSCI ยุโรปก็บวกไป 0.7% ค่ะ ซึ่งทางคุณคริสตินลากาดประธาน ECB นะคะที่ Jackson Hole เนี่ยก็ยังคงเป็นโทนที่ hawkish เช่นเดียวกันนะคะ โดยดอกเบี้ยยุโรปเนี่ยจำเป็นที่จะต้องอยู่ในระดับสูงตราบเท่าที่จำเป็นนะคะ เพื่อที่จะชะลอเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูงลงมานะคะ คือยุโรปเองเนี่ย เงินเฟ้อเขาเคยไป peak อยู่ที่ประมาณ 10.6 นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ลงมาประมาณ 5.3 นะคะ จากราคาพลังงานที่ลดลง แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังถือว่าสูงกว่าเป้าหมายพอสมควรเลยนะคะ ที่อยู่ที่ 2%ค่ะ ส่วนในด้าน PMI ของยุโรปนะคะ ก็หดตัวต่ำที่สุดนะคะ เกือบรอบ 3 ปี แล้วก็รุนแรงกว่าที่คาดนะคะ โดยเฉพาะในเยอรมันเนี่ยที่ดัชนีภาคบริการหดตัวลงมามากค่ะ ส่วนฝั่งญี่ปุ่นนะคะนิเคอิ225 ก็บวกไป 0.6%ค่ะ โดยโตเกียว CPI ที่เป็น year on year ในเดือนสิงหาคมนะคะ ก็ออกมาอยู่ที่ 2.9%ค่ะ ก็ชะลอตัวจาก 3.2%นะคะ ความกดดันที่ BOJ เนี่ยจะต้อง hawkish ก็เลยน้อยลงมานะคะ ส่วนตัวฝั่ง bond yield เนี่ยก็ สูงสุดในรอบ 9 ปีนะคะ ก็ปิดอยู่ที่ 0.66%ค่ะ ซึ่งก็อาจจะทำให้ทาง BOJ เนี่ยต้องมีการเข้าซื้อพันธบัตรนะคะ เพื่อที่จะชะลอการพุ่งขึ้นของทาง bond yield ค่ะ ส่วนฝั่งจีนค่ะ MSCI China นะคะ แล้วก็ฮั่งเส็งเนี่ยก็ปิดที่ 0%ก็ประมาณ week ที่แล้วเลยนะคะ ซึ่งวิกฤตอสังหาของจีนเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยที่อาจจะลากยาวรุนแรงนะคะ หลังจากที่ Country Garden เนี่ยมีการผิดนัดชำระหนี้นะคะ แล้วก็ทาง Evergrande เนี่ยก็มีการยื่นขอความคุ้มครองการล้มละลายนะคะ ส่วนค่าเงินหยวนเนี่ยก็มีการอ่อนค่าต่อเนื่องนะคะ สู่ 7.3 หยวนต่อดอลลาร์ทำให้ทางการเนี่ยต้องเข้ามาแทรกแซงนะคะ ซึ่งก็มีการตรึงอัตราแลกเปลี่ยนเอาไว้ที่ 7.2 นะคะหยวนต่อดอลลาร์ค่ะ ส่วนฝั่งไทยนะคะก็ตอบรับได้ดีค่ะ บวกมา 2.7%หลังจากการจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จนะคะโดยนำโดยพรรคเพื่อไทยค่ะ ส่วนฝั่งอาเซียนเนี่ยตัวที่บวกได้ดีที่สุดก็คือฝั่งเซ็ตบ้านเรานะคะ ในขณะที่ฟิลิปปินส์เนี่ยก็ เป็น perform ได้แย่ที่สุดนะคะ ซึ่งก็ลบไป 2.1%ก็เริ่มมี flow ออกนะคะ ทั้งที่เป็น month to date แล้วก็ week to date ค่ะ ส่วนตัว bond yield นะคะ 2 ปีก็ขึ้นมาปิดที่ 5.08 นะคะ ก็รอพาเวลแถลงนะคะ เพราะว่าตลาดเนี่ยก็คือ price ไปทางที่ hawkish อยู่แล้วนะคะ ส่วนตัว 10 ปีเนี่ยก็อยู่ใกล้ระดับเดิมนะคะที่ 4.24%สิ่งที่กดดันก็คือเรื่องการที่ S&P เนี่ยมีการลดความน่าเชื่อถือธนาคารภูมิภาคนะคะ นักลงทุนก็เลยมีความกังวลในเรื่องของภาพเศรษฐกิจค่ะ ในฝั่ง Sector and Commodity นะคะ ก็หุ้นกลุ่ม tech ค่ะ บวกหลังจากที่กลุ่มเทคโนโลยีนะคะ รายงานผลประกอบการออกมาดีกว่าคาดค่ะ อย่าง NVIDIA เนี่ยที่เป็นบริษัทผู้ผลิตชิปยักษ์ใหญ่ของสหรัฐค่ะ มีการรายงานผลประกอบการในไตรมาส 2 นะคะทำสถิติค่ะ รายได้สูงสุดกว่า 1.3 หมื่นล้าน USD นะคะ ซึ่งก็เป็นการบวกขึ้นถึง 101% year on year นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มาจากรายได้ในกลุ่ม Data Center นะคะ ที่พุ่งขึ้นมาถึง 171% ค่ะ เป็นตัวเลขที่แตะที่สุดสูงสุดในรอบประวัติการเลยนะคะ ก็เลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยพุ่งสูงแล้วก็ช่วยหนุนตัว sentiment นะคะ กลุ่มเทคในสัปดาห์ก่อนค่ะ ส่วนราคาน้ำมันนะคะ WTI ก็ลบไป 1.7% ค่ะ หลังจากที่ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือว่า PMI ในประเทศหลักเนี่ยมีการหดตัวลงมานะคะ ซึ่งของสหรัฐเนี่ยก็อยู่ที่ PMI เนี่ยใกล้หลุด 50 แล้วนะคะ ซึ่งถ้าหากหลุดจริงเนี่ยตรงนี้ก็จะบ่งชี้ค่ะว่าภาคธุรกิจของสหรัฐเนี่ยอยู่ในภาวะหดตัวนะคะ ส่วนราคาทองคำค่ะบวกไป 1.3% นะคะ แล้วก็ดอลลาร์เนี่ยบวกไป 0.7% ตาม bond yield ที่ดีดขึ้นมานะคะ ฝั่ง Bitcoin ค่ะลบไป 0.1% ก็ไม่ได้มีcatalyst เด่นๆ เพิ่มเติมในสัปดาห์นี้นะคะสำหรับตัว Bitcoin มาดูkey highlight ของเราประเด็นแรกในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเป็นการที่ Risk Premium ของสหรัฐเนี่ยเข้าใกล้ศูนย์แล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นไปได้ค่ะว่าตลาดหุ้นของสหรัฐเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะปรับฐานเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งคำว่า risk premium คืออะไรนะคะ มันก็คือส่วนต่างของผลตอบแทนค่ะจากการลงทุนในหุ้นสหรัฐกับผลตอบแทนของตัวการลงทุนใน bond yield ของสหรัฐอายุ 10 ปีนะคะ ตรงนี้แปลว่ายิ่งเลขมากเนี่ยการลงทุนในตลาดหุ้นของสหรัฐยิ่งน่าสนใจนะคะ ก็คือยิ่งเลขมากยิ่งดีนั่นเอง ส่วนชาร์ตซ้ายมือเนี่ยก็คือจะเห็นได้ว่าในช่วง 20 ปีที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่ปี 2002 เนี่ย ตัว risk premium นะคะก็แทบไม่เข้าใกล้ศูนย์เลย แม้กระทั่งช่วงที่มีโควิดก็ตามค่ะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเช็คประมาณช่วงวันศุกร์นะคะ ก็อยู่ประมาณ 0.6%แล้ว แล้วก็โดยมากเนี่ยเวลาที่ตัว risk premium เนี่ยต่ำศูนย์นะคะ ก็จะนำมาด้วยการปรับฐานของตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ โดยชาร์ตขวาค่ะก็เป็นการที่ทางสหรัฐนะคะ run ตัว budget deficit นะคะหรือว่าการใช้นโยบายทางการคลังแบบขาดดุลนะคะ ซึ่งเวลาที่ budget deficit ต่อ GDP เนี่ยเพิ่มขึ้นทุก 1%นะคะก็จะนำมาซึ่งตัว bond yield ของสหรัฐ 10 ปีเนี่ยที่เพิ่มขึ้นประมาณ 40 basis point นะคะ ซึ่งถ้าคาดการไปข้างหน้าเนี่ยไปจนถึงปี 2030 นะคะ ตัว budget deficit ต่อ GDP เนี่ยก็คือไม่ลงเลยนะคะ ก็เลยทำให้ตรงนี้เนี่ย bond yield 10 ปีน่าจะลงยากนะคะ ดังนั้นเนี่ยตัว risk premium ก็เลยยิ่งผงกหัวยากขึ้นนะคะ เว้นแต่ว่าถ้า earning เนี่ยดีดขึ้นมาโตแรงๆจริงๆนะคะ ก็เลยมองว่าการกู้ยืมสาธารณะของสหรัฐเนี่ยก็ยังคงจะอยู่สูงต่อไปเรื่อยๆนะคะ อีกน้อยเนี่ย3ปี ซึ่งก็เลยทำให้ตัวพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปีของสหรัฐเนี่ยลงยากกว่าที่คาดนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ถ้าดูตั้งแต่ต้นปีนะคะ ทางดัชนี S&P 500 เนี่ยก็คือขึ้นมาจากหุ้น tech เพียงไม่กี่ตัวนะคะ ก็อย่างเช่นตัว Magnificent Seven นั่นเองนะคะ ก็เลยมองว่าหลังจากนี้เนี่ยไม่ได้จะมี catalyst อะไรนะคะ ที่จะทำให้หุ้นพวกนี้เนี่ยไปต่อได้แรงๆนะคะ แบบที่เคยเป็นเราก็เลยมองว่าช่วงที่เหลือของปีก็เป็นไปได้ค่ะว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยจะมีการปรับฐานลงมานะคะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะก็ GDP ของไทยในไตรมาส 2 ค่ะออกมาโตต่ำกว่าคาดการณ์นะคะในขณะที่ลุ้นค่ะว่าหุ้นไทยจะสามารถ rebound ได้นะคะหลังจากการจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จค่ะ โดย GDP ของไทยในไตรมาส 2 นะคะก็ออกมาอยู่ที่ 1.8% ค่ะก็เป็นการชะลอตัวจากไตรมาสแรกนะคะที่อยู่ที่ 2.6% ค่ะนอกจากนี้เนี่ยก็มีการโตต่ำกว่าคาดการณ์เอาไว้ด้วยนะคะที่ 3% ตรงนี้เนี่ยมาจากการลงทุนภาคเอกชนแล้วก็การใช้จ่ายภาครัฐที่มีการชะลอตัวลงไปนะคะแล้วก็การส่งออกเนี่ยก็มีการหดตัวลงตามเศรษฐกิจโลกนะคะส่วนสภาพัฒน์เองเนี่ยพอเห็นอย่างนี้นะคะเขาก็เลยมีการลดเป้าการเติบโตของ GDP ในปีนี้เนี่ยลงเหลือแค่ 2.5 ถึง 3% นะคะซึ่งเขามองว่า 3 องค์ประกอบดังกล่าวเนี่ยน่าจะมีการชะลอตัวลงมาต่อเนื่องนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ดีค่ะทางสภาพัฒน์เนี่ยก็มองว่าส่วนที่จะสามารถขยายตัวได้ดีก็จะเป็นการบริโภคภาคเอกชนนะคะจากการฟื้นตัวของการจ้างงานนอกจากนี้ค่ะยังมองว่าแรงกดดันของเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะลดทอนลงด้วยค่ะส่วนในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวนะคะก็มองว่าน่าจะดีตามเดิมก็คือคงเป้านักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะเอาไว้ที่ 28 ล้านคนทั้งปีนะคะมุมมองค่ะมองว่าการที่ GDP ออกมาชะลอตัวแบบนี้เนี่ยน่าจะทำให้ทางกนง.นะคะอาจจะมีการยุติการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ถึงแม้จะมีการขึ้นก็มองว่าอาจขึ้นแค่ครั้งเดียวค่ะอยู่ที่ 15 basis point ค่ะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงนะคะจากในเรื่องของเอลนิโญนะคะซึ่งนำภัยแล้งมาให้ 1-2 ปีข้างหน้านะคะอันนี้ก็จะเป็นการคาดการณ์ค่ะซึ่งก็มองว่าอาจจะมีการส่งผลกระทบค่ะต่อภาคเกษตรกรรมนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่อาจจะมากดดัน GDP นะคะหากภัยแล้งเนี่ยมีการทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะมีการส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมอื่นด้วยค่ะ หลังจากที่พรรคเพื่อไทยค่ะมีการจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จนะคะวันนี้ค่ะเราก็จะเอานโยบายเขาเนี่ยมาหยิบยกให้ดูนะคะเด่นๆ5นโยบายหลักนะคะก็จะมี Digital Wallet นะคะก็จะเป็นการแจกเงิน 10,000 บาทนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่าจะช่วยในเรื่องของ consumption เป็นหลักเลยค่ะแล้วก็จะมีในเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะคะให้อยู่ที่600 บาทภายใน4ปีค่ะส่วนคนที่จบปริญญาตรีนะคะเขาก็จะมีการปรับนะคะเงินเดือนให้อยู่ที่ 25,000 บาทค่ะโดยถ้าเราดูนะคะ3ข้อแรกเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการบริโภคภายในประเทศเป็นหลักเลยค่ะนอกจากนี้นะคะก็จะมีการเพิ่มราคาพืชผลเกษตรนะคะแล้วก็จะมีการลดค่าครองชีพค่ะผ่านการลดพวกค่าไฟนะคะแล้วก็พวกราคาน้ำมันค่ะสำหรับหุ้นที่คาดว่าจะได้รับประโยชน์จากการจัดตั้งรัฐบาลใหม่นะคะเราก็มองว่าถ้าเป็น domestic play เนี่ยก็จะเป็นธนาคารพาณิชย์นะคะกลุ่มเช่าซื้อหรือว่า leasing นะคะแล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคค่ะซึ่งถ้ารายได้ของประชาชนมากขึ้นนะคะก็จะทำให้การบริโภคเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมานะคะแล้วก็เวลาคนที่มีรายได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยก็จะนำมาซึ่งการขอสินเชื่อขอกู้ยืมนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็น่าจะ มองเห็นภาพการเติบโตของสินเชื่อได้ดีหลังจากนี้นะคะส่วนกลุ่ม Digital IT ค่ะเราก็มองว่า ทางเพื่อไทยเองเนี่ยเขาก็มีการหยิบยกนะคะในการที่จะขอพวกคริปโตสัญชาติไทยนะคะเราก็มารอดูค่ะว่าจะเกิดขึ้นจริงๆไหม
ติดตามข่าวสารอัปเดตเทรนด์การลงทุนกับบลจ. Asset Plus ได้ที่ Asset Plus Fund Management ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ Blockdit Application ASP Fund ทั้ง Android และ App Store สนใจกองทุน โทร 02-672-1111